เรามาละวุ่นมันวายทำอะไรก็เป็นไปหลายแบบทำดีเราไม่ค่อยได้ดีทำดีเราไม่ค่อยได้ดีทำชั่วมีคนสรรเสริญพวกมีเงินละไม่ค่อยทำดีเป็นนายเลียขาเลียแข่งได้ตำแหน่งไม่ค่อยเห็นความดีตื่นมาการเมือนไม่ทำตื่นมาการงานไม่ทำคอยติดตามคอยยุคอยแย่โอ้พุทโธพ้นว่าบาปหนักหนาผลออกมาคนชั่วได้ดีข้าขายให้ไรคนก็บ่นข้าขายให้ไรคนก็บ่นไม่กงคนละไม่ร่ำไม่รวยกงคนละเกิดร่ำเกิดรวยบุญมาช่วยหรือบุญอุ้มสู่บุญมาช่วยหรือบุญอุ้มสู่โลกนี้สร้างมูลประหลาดพวกนักปราชญ์ไม่ค่อยมีคนถือนักเลงสอบเป็นนายคนนักเลงสอบเป็นนายคนสับปันโดลโลกคนวุ่นวายสับปันโดลโลกคนวุ่นวาย เอา คันนี้แหละก็ซ่อมไปเรื่อยซ่อมไปเรื่อยตั้งแต่บ่อดำดังยังบ่มีภูมิเบิง ภูมิเบิงกุ้มยองแต่พวกว่าพวกบ้าเอาผาหอมีดีแต่แท้เด้งฮ้อนปันเขิงสินมันเพิงเป็นหมดเพิ่นเตี้ยกุมจางลำนี่ท่านได้ละเป็นลำผืนขึ้นเมื่อไวไว ไวไวบ่ท่านได้สี่ทุ่มสี่ทุ่มเมื่อแล้วบ่โซน โลกเราละหมุนไปตลอดคิดอยากกอดกับลูกไผเมียไผ ผัวเมียจับเปลี่ยนกันไป ผัวเมียจับเปลี่ยนกันไปไม่เป็นไรก็เรื่องใครเรื่องมันไม่เป็นไรก็เรื่องใครเรื่องมันแต่ก่อนท่านว่ามีกรรมคนใดทำรับกรรมไปเลยเดี๋ยวนี้คนทำชั่วได้ดีเดี๋ยวนี้คนทำชั่วได้ดีคนมั่งคนนี่คือพวกตอกเมียกันคนมั่งคนนี่คือพวกตอกเมียกันโลกเราทำไมหมุนกลับหมุนกลับบาปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังนี่แหละโลกไม่จีรังเดี๋ยวก็พังโลกวุ่นโลกวายเลี้ยวก็พังโลกวุ่นโลกวาย ผลสุดท้ายจักบุญจักบาปพัฒนาศาปีน้องหมุนเลื่อยเบิ่งไปพุทธถ้าองค์เดระบะเก้าไว้ เก้าไว้พุทธิฮอนเอาคนไผละที่ทน นักเบาเบิ่งเอาเด้อป้าตอนไปหนาซ้อมดูอีพอตอนไปหนาซ้อมดูอีพอใหญ่โลกมันหมุนอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยที่เห็นมองปองดี นี่ล่ะพี่น้อง โลกของเฮามันบ่จีรัง บานี้มาฟัง แม่ลูกอ่อนเสียผ้าเซินเด้อบานพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนออกมาเซินเด้อหน้าห่านเต้นน้ำกันเด้อมื้อนี้แม่ลูกอ่อนบ่ย่านผัว เอา คันนี้ละคันดึกมาแล้วดึกมาแล้วบอกสองเศร้าผ้าเซินผ้าเซินเมียมานำปลูกเอิญเมื่อบานกวนหน้าเศร้ากวนแม่เดินเป็นบักลาบักลาลูกเอวกินนมมันสิเป็นลมตายบ่หัวตาจอยเศร้าสาเด้อนี่อย่ามากวนข่อยกวนข่อยบักสังเศร้าได้ทีได้ทีคนผัวอยู่บ้านกินขี้กระตังมัน สุราเป็นยาวิเศษมีฤทธิ์เดชเหลือคันละคณา สุขกายและสบายอุลามองดูฟ้ากลายเป็นสีทองมองดูฟ้ากลายเป็นสีทองโลกเรากว้างใหญ่ไพศาลตั้งบรรดาและให้ท่านมีสุข คนไหนละคนไหนมีทุกข์ คนไหนคนไหนมีทุกข์อยากมีสุขให้กงสุลาอยากมีสุขให้กงสุลาจอกหนึ่งหูสันตองลองจอกสองหูสันทีรีจอกสามจอกสี่ตาดีตาลอยจอกสามจอกสี่ตาดีตาลอยจอกห้าหรือว่าจอกหกยืนเหมือนนกตอดกินแมลงจอกเจ็ดจอกแปดตาแดงจอกเจ็ดจอกแปดตาแดงห้าขันแข็งบอกไม่แข็งขันจอกเก้าหรือว่าจอกสิบแล้วยืนดิบหายมาอยู่หยิบไปจนหอดใจบือโอ้ก่อพื้ดกคนไวไวโอ้ก่อพื้ดกคนไวไว ใน วันนี้ผัวเมียบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเอิ้นเป็นเสียวให้เกี่ยงไผอยู่บ่สนขึ้นแนวเด้อขึ้นแนวเด้มือนี่มือนี่สิบินเซินคือแล้วอย่าสิเซลเด้อคนยองจนมันแจ้งขึ้นแหงหลายป่านนี้เมียเล่าคือสิจมน้ำเจอจมบ่เกิดน้ำตาดนาตาดนาพาเต้นเมื่อยหลาย บุพเพสันนิวาสวาสนาให้มาพบเธอออกลายสายอรสอนออกลายสายอรสอนเธอเป็นคนฟ้อนฉันเป็นคนลำเธอเป็นคนฟ้อนฉันเป็นคนลำเธอรำสวยจนบาดตาเธอรำสวยจนบาดตาเธอยกนิ้วมาฉันก็ยกนิ้วให้เธอฟ้อนสวยงามจับใจเหตุแต่ไหนจึงจะได้ชิดเชยเหตุแต่ไหนจึงจะได้ชิดเชยบุญตานำมาประกอบขอคำตอบจากเธอได้ไหมเธอรอเหนือกว่าใครใคร เธอรอเหนือกว่าใครใครไปกันได้เมียฟ้อนผัวลำไปกันได้เมียฟ้อนผัวลำ ยืนทั้งหานยืนทั้งงานบ่ลำกันดอกตีดอกตีแข่งเป็นบนอีน้องอีน้องทั้งใจสอยเสียเดียวเบิ่งเสือยกไหลไผเห็นจนสิเป็นลมตายสายเอวงามแล้วอยากน้ำแนวเด้ได้อายเป็นแฟนสิเอาบอเอาบอขอเป็นแฟนจำนี่ดีให้จำได้ บุญกาคู่กับนางลุนเรามีบุญคง ได้คู่กันสวรรค์บันดาลให้เหมาะดูเจ้าเงาะคู่รจนาข้างในเหมือนเทพเทวาข้างในเหมือนเทพเทวายกมาตาให้สังทองไปยกบาตาให้สังทองไปมริจันคู่กาลเกหน้าสังเวชถูกหอกเหลาแหลมขุนแผนคู่กับวันทองพี่กับน้องมันก็ต้องคู่กันพี่กับน้องมันก็ต้องคู่กัน โอ้ มวนไอ้มวน